เมื่อสักครู่นี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสำรองข้อมูลนะคะ หากวันใดวันหนึ่ง เราต้องการที่จะนำข้อมูลที่เราสำรองนั้นมาใช้ เราสามารถใช้ได้ที่หัวข้อเมนูอื่นๆ ข้อที่ 1 จัดการแฟ้มข้อมูล ข้อที่ 3 ค่ะนำข้อมูลสำรองมาใช้ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มจุด 3 จุดหรือปุ่ม Browse นะคะ เราสำรองลงที่ไดรฟ์ E นะคะ ค้นหาในเป็นไดรฟ์ E คลิกเลือกไฟล์ที่เราสำรองค่ะ 010958.5 จากนั้นคลิกตกลง ตรวจสอบชื่อแฟ้มที่เราต้องการดึงมาใช้เรียบร้อยนะคะ เรากดที่คลายข้อมูลด้านล่างได้เลย โปรแกรมจะถามย้ำอีกครั้งค่ะว่าเราจะนำข้อมูลสำรองจากไดรฟ์ E ชื่อ 010958.5 มาใช้ โดยจะเก็บไว้ที่ไดรฟ์ Z ห้อง test ใช่ไหม ถ้าเราต้องการจริงๆ เราต้องตอบตกลง โปรแกรมจะดึงข้อมูลทีละไฟล์ลงมาทับนะคะ ตอนนี้โปรแกรมจะแสดงว่านำข้อมูลสำรองมาใช้ของบริษัท Express Software Group เรียบร้อย จำนวน 74 แฟ้ม จำนวนไบต์และเวลาที่ใช้ค่ะ จากนั้นกดปุ่มเรียบร้อย การนำข้อมูลสำรองมาใช้คือการดึงแฟ้มข้อมูลที่เราสำรองมาทับในห้องที่เก็บข้อมูลปัจจุบันที่เรากำลังเปิดอยู่ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันความสูญหายของข้อมูลที่เราใช้ เราควรที่จะสำรองข้อมูลปัจจุบันเก็บเอาไว้ก่อน หรือถ้าไม่แน่ใจ เราสามารถใช้วิธีการกำหนดบริษัทใหม่ เพื่อนำข้อมูลที่เราสำรองมาใช้ในบริษัทใหม่ แล้วตรวจสอบความถูกต้อง หลังจากนั้นเราสามารถลบบริษัทใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาได้ภายหลังค่ะ